เวลาจเจริญปัญญาไม่ใช่เรื่องคิดเอานะรู้สึกตัวไว้รู้สึกตัวไวไ้รู้สึกยัง <c oughs> พอรู้สึกตัวนะแล้วเกิดจิตมันไหลไปคิดเนะี่ยมีสติรู้ทันนะแต่ถ้าเรารู้ด้วยจิตที่ตั้งมั่นอนะเรามีสมารถสมาธิอยู่แล้วว่าพอจิตไหลไป สติระลึกรู้ว่าจิตไหลด้วยจิตที่ตั้งมั่นเป็นกลางไม่ได้โกรธไม่ได้ห้ามมันจะเห็นนะจิตไหลได้เองตรงที่จิตมันไหลได้เองนะั้นเรียกว่าเห็นอนัตตานะเห็นอนัตตาที่เรารู้เนื้อรู้ตัวอยู่สภาวะแห่งความรู้เนื้อรู้ตัวนั่นคือสภาวะที่จิตมีสมาธิที่ถูกต้องนั่นเองมีสัมมาสมาธิ พอจิตใจเรารู้เนื้อรู้ตัวอยู่นะร่างกายเคลื่อนไหวนะสติะระลึกรู้ร่างกายด้วยจิตใจที่รู้ตัวตั้งมั่นอยู่มันจะเห็นนะร่างกายเป็นของถูกขขรู้ถูกดูไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราเนะนี่ยก็เห็นร่างกายเป็นไตรลักษณ์ได้เหมือนกันสติะระลึกรู้เวทนานะถ้าจิตมันตั้งมั่นอยู่มันจะเห็นว่าเวทนากับจิตก็คนล้านกันเวทนากับร่างกายก็คนล้านกัน เวทนาทั้งหลายทั้งปวงนะไม่ว่าสุขหรือทุกข์หรือว่าไม่สุขไม่ทุกข์เฉยๆอ,อย่างเงี้ยล้วนแต่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทั้งสิ้นบังคับไม่ได้ควบคุมไม่ได้เนี่ยเรากำลังเจริญปัญญาด้วยการเห็นเวทนามันตกอยู่ใต้ใจรลักถ้าจิตเราตั้งมั่นอยู่แล้วก็จิตมันหลงไปเรารู้นะความหลงก็ดับความรู้สึกตัวก็เกิดแล้วไม่เห็นนะ เมื่อกี้รู้อยู่ดีๆอา้าวกลายเป็นหลงได้จิตรู้ก็ไม่เที่ยงจิตหลงก็ห้ามไม่ได้นี่ก็คือการเห็นไตรลักษณ์เรานั่งทํากรรมฐานของเราไปอยู่อารมณ์กรรมฐานไปด้วยจิตที่ตั้งมั่นรู้เนะื้อรู้ตัวอยูนะ่มีความสุขเกิดขึ้นจิตหลงยินดีพอใจในความสุขมีสติรู้ทันนะ แล้วก็พอความสุขแล้วมันพอใจนะมันพอใจตรงที่เราเห็นความสุขเกิดขึ้นนั้นเราได้เห็นเบนานาะตรงที่เราเห็นความพอใจในความสุขนี่ลึกลงมาอีกชั้นหนึ่งเป็นจิตานุปัสสนาสติปัฏฐานนะเห็นความปรุงแต่งของจิตท่านสอนสติปัฏฐานไม่ดีนะการปฏิบัตินะจะเริ่มจากอะไรก็ได้แล้วแต่ถนัด แต่ถ้าไม่รู้ว่าถนัดอะไรแนะนำให้ดูกายไปก่อนนะเราเห็นร่างกายกับจิตเป็นคนละอันเราเห็นอย่างนี้นะถ้ากายกับจิตรวมกันมันก็เป็นตัวกูนะตัวกูถ้าไม่เป็นคนละอันเป็นคนละอันได้ด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางเนะี่ยตัวนี้ได้มาจากการฝึก บทเรียนชื่อจิตสิกขาได้สมาธิเพราะมีจิตตั้งมั่นเป็นกลาง